สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาต่อ อี พี สองนะครับ อี พี แรกมัน ยังไม่เสร็จครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ แล้วก็ทำ ลิ้นครับ ลิ้นลม ลิ้นบังลมครับ อันนี้ ระยะนี้ผมยังไม่ได้บอกนะครับ อันนี้ก็คือ จากนี้มานี่สามเซนนะครับ สามเซน แล้วก็แบ่งครึ่ง หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า เซน อันนี้ก็ หนึ่งจุดห้า เซนครับ สองฝั่ง อันนี้ก็ สามเซนนะครับ เราก็มาใส่กันเลย เดี๋ยวอย่าเพิ่งใส่ครับ ลืม ลืมว่ามันมี ตรงกลางอีกแผ่นหนึ่ง นี่ครับ ลิ้นบังตรงกลางมัน แผ่นหนึ่ง ใส่ลิ้นนี่ก่อนนะครับ ลิ้นกลาง กะเอานะครับ กะเอา ตรงแล้วก็ ติดเลย น่าจะตรงแล้ว ตรงแล้วก็ติดเลยนะครับ ติดลงไปเลย ติดแล้วก็ให้กาวมันไหลไป ติดกาวเยอะวันนี้ติดมือแกะออกยากมากนะครับ ได้ไหมเนี่ย พอดีไหม ได้นะครับ เสมอหลัง เสมอหน้าครับ ได้ นี่แหละครับ ทำตู้ลำโพงเล็กกะเอา อาจจะไม่เป๊ะเท่าไหร่ อันนี้ก็เราจะเฉียงนะครับ เราเอาไม้บรรทัดทาบแล้วก็เอาใบคัตเตอร์ กรีดนะครับ ให้มันเฉียง เพื่อมันจะประกบ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เฉียง ติดกาว เอาแล้ว มันอาจจะไม่เป๊ะตอนที่เรากะตอนแรกนะครับ มันได้แล้วก็ ติดเลย ยกมา ไม่ชอบแต่ตอนที่มันกาวมันไหลออกเยอะนะครับ นี่ครับมันก็จะโค้งไว้นี่ ไม่รู้ว่าเสียงมันจะออกมาด้านหน้าไหมครับ เพราะผมบังตรงนี้มันไว้เยอะเลย หรือว่าเราไม่ต้องใส่กัน ไม่ใส่ไม่ได้แล้วครับ ติดกาวเยอะแล้ว ต้องรอชมกันว่าเสียงมันจะออกให้ไหม ช่วงดอกจะเข้าได้ไหมเนี่ย เอาแล้วเข้าดอกดอกใส่ไม่ได้ ไม่เป็นไรตัดใหม่ ตัดนี่อีก เอานี้ไปก่อน กาวติด นี่นะครับ ทำตู้แต่ละใบ ทำยากมาก ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ เสร็จแล้ว อันนี้ที่ผมตัดมาก็คือ ด้านนอกนะครับ ริมพวกนี้นะครับ พวกนี้ด้านนอกพวกนี้ที่จะใส่กัน แต่ว่าที่ผม มาดูแล้วว่า ช่วง ดอกผมน่าจะใส่ ไม่ได้แล้ว ดอกผมพื้นที่น้อยไป อันนี้น่าจะไม่ได้ใส่นะครับ น่าจะใส่เฉพาะแค่มุม น่าจะใส่แค่มุมมัน ติดกาวเล็ก เล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่าตอนแรกว่าจะให้จะใส่ แล้วครับ เรามาปิดกันเลย ปิดฝานี้นึกว่าเป็นอันจบนะครับ ตู้ ตู้ฟาด ตู้ฟาดสามนิ้ว เราจะให้มันขยับไปฝั่งไหนแล้วก็ เอาไปฝั่งนั้น ทำไม่ยากครับ แต่ว่าทำให้มันเท่ากันเนี่ยทำยาก ติดกาวไป ขอบ แล้วเราค่อยเลื่อนเนาะ ติดไปก่อน อืมไหลกาว เลื่อนเอาให้มันเสมอ ขอบ ด้าน หน้า ซ้ายขวานะครับ ขอบซ้ายขวาให้มันเสมอกันก่อน เราคิดว่ามันตรงแล้วเราก็ ติดกาวเลยครับ รอช้า เสร็จแล้วก็ ไม่รอช้าครับ กดให้มันเท่ากัน ลงกาว กาวหมดแล้วตัวนี้ เปลี่ยนกาวใหม่ก่อนครับ เหลืออยู่นิดนึง นี่ครับทำ เพื่อจะได้แต่ละใบ ทำตู้ลำโพงน้อย ลำบากนิดนึง แต่ก็แจ๋ว นี่ครับ ไม้มันโดนกาวร้อนมันเนี่ยแล้วมันจะ แข็ง แข็งมากนะครับ แข็งแบบแข็งมากเลยแหละ ปัญหาของผมก็จะมีอยู่แบบนี้นะครับ พอเราทาเสร็จปุ๊บแล้ว ไม้มันไม่สนิทนะครับ ตรงนี้ เราก็ต้องบีบให้มันสนิท อร่อย มันไม่สนิทก็วิธีแก้เราก็ คือ ตัดไม้ชิ้นเล็กๆนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมเอาไปลอง ลองไม่ให้ลมมันออก ก็แก้ง่ายๆครับ ก็จะประมาณนี้ ถ้าเรามีกาวเยอะเราก็ทากาว สามสี่รอบ อันนี้ผมก็เริ่มทากาวแล้วนะครับ เราทาเสร็จแล้วเราเอาออกไปไว้ตรง ที่มันมีลมพัดนะครับ อย่าเอาไว้ในห้อง มันแสบตา สารเคมี แสบตามากเลยกาวพวกนี้ จะทาให้กาวหมดนะครับ แต่งขอบ อันนี้ผมทำผิดนะครับ ทำผิดวิธีก็คือแบบว่า ผมทากาวก่อนตรงขอบนี่นะครับ ตรงขอบไม้เนี่ย ถ้าทากาวเสร็จแล้วไปขัดเนี่ย ขัดยากครับ เพราะมันแข็ง เราต้องไปขัดกันค่อยมาทากาว มันมันถึงจะดี แต่อันนี้ผมทาก่อน นี่ครับ เราทากาวเราไม่ ไม่ห่วงนะครับ ใช้ให้หมดเลย ก็จะประมาณนี้ นี่ครับ ด้านด้านหลัง ก็จะประมาณนี้ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวจะลองเสียงเอาให้ดู ตอนทำเสร็จ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ ตู้ฟาดนะครับ ดอกสามนิ้ว ประมาณนี้ครับ